สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Prim101จะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่ค่ะ ขับรถจากกรุงเทพประมาณ 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ ขับรถตั้งไกลมาเที่ยวเพียงแค่คาเฟ่เท่านั้นเอง และที่สำคัญคาเฟ่อยู่ลึกมาก แต่บรรยากาศของเขาร่มรื่นมากเลยทีเดียวค่ะ และเขายังมีท่าเรือของเขา ให้นั่งฟรีด้วยนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ร่มรื่นตั้งแต่ทางเข้าเลยทีเดียวค่ะทุกคน คือเขาเดินเข้าไปอีกนิดเขาก็จะมีจุดตรวจคัดกรองนะคะ เขาจะเช็คว่าลูกค้าฉีดวัคซีนกันหรือยัง ถ้ายังไม่ฉีดเขาไม่อนุญาตให้เข้านะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเลือกที่นั่งกันแล้วค่ะ นั่งตรงนี้จ้า
มันมีริมมันเหมือนมีลูกริมน้ำอะ
ริมน้ำตรงด้านโน้นค่ะริมคลองสวนนกดาวอยู่ ก็นั่งได้หมด ที่เราตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งที่มันจะมีโต๊ะใหญ่อยู่ ก็จะมีเหลือเป็น เดี่ยวแล้วก็ร่อง
พูดค่ะ
สวัสดีคุณกดยัง เราอยู่ที่บ้านสวนพาฝันนะคะ วันนี้เราก็มาที่ร้านคาเฟ่ค่ะ แล้วอยู่ดีก็มาโดนรีวิวอะไรไม่รู้ <laughs> แต่ว่าวันนี้สั่งนี่ค่ะ กาแฟนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบอยู่ไกลมากนะคะ เราขับมากี่ชั่วโมงคะ
สองค่ะแซลมอน อ๋อใช่ไหมคะ
ไหนแซลมอนวะ
ไม่ที่หนูได้ยินพูดคำว่าแซลมอน
เออมีปะ
อะไรสักอย่างทำไมไม่เห็นมี
ข้าวผัดตาแดงอะไรไม่รู้ชื่อยาวมาก หรือว่าเขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง <laughs> พูดไปแบบว่า
ขออภัยที่จบไม่สวยนะคะ แต่ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย